คุณ
ยอด
อะไรนะ ธีรยาเนาะจากนอร์เวย์หรือเปล่า
ให้ให้เครื่อง
ปรินเตอร์เนี่ยปรินเตอร์
ให้เครื่องขยายมา
ชัดเจนเลยตัวนี้เห็นไหมนี่ โอ้ชัดเจนแล้วไม่ ตัวเลขน่าจะมองน่าจะออกแล้วนะ เอฟ ซี น่าจะมองออกแต่ว่าสำคัญที่เราจะวาง center สำคัญที่สุด ตัวอื่นไม่เท่าไหร่แต่ center คือสำคัญที่สุด แล้วมันมีปริศนาว่า ศูนย์จะมาบนมาล่างนี่บอกไปเกิน <laughs> บอกรายละเอียดไปก่อนแล้วไปวางเอาเองนะ
เกาะเกร็ดอ๋อ
ก่อเกตก็นี่แหละ โอ่งโอ่งก็น่าจะศูนย์โอ่งอ่างไง ก่อเกตก็เก้าหรือเปล่าแล้วก็มาดูกับ ปันลูกวัววัวสองตัวนี่ก็เลยเอา
เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใส่กับน้ำดื่ม
คนสองคน นะครับนี่แล้วก็น่าน่าจะเห็นตัวเลขแล้วล่ะแต่ว่ามันสำคัญที่เราจะวาง center ยังไง จะวางยังไง ก็รายละเอียดก็ได้ขนมชิ้นน่าจะเป็นขนมเนาะขนมพระจันทร์ละมั้งถ้าเป็นลักษณะนี้
อันนั้นมันขยาย
ขนมลูกจันทร์หรือเปล่าเนาะ
ใหญ่เนาะ
ใช่
ครับ
นะเป็นลักษณะนี้
ขนมลูกจันทร์
นี่ขนมอะไรไม่รู้นี่ อันนี้สามชิ้นอันนี้สี่ชิ้น
ดอกลำดวนด้วยน่ะไอ้จ่ามงกุฎน่ะ
เอ่อ อันนี้สองชิ้น
ขนมมงคลนะ
คนนั้นปีเปียะ
สอง สามสี่ ศูนย์สองสามสี่ศูนย์ ใช้มือจับห้าสองสามสี่ห้าศูนย์ นี่มาวัด อะไรนี่นะ เกาะเขต มีเก้า กับโคสองตัวเอาเอาแบบนี้ เบื้องต้นแต่เราจะไปจับยังไงไม่รู้ แต่มาวัดกันเอ๊ะมันสามเหลี่ยมมันจะเข้าหรือเปล่าไม่รู้นะ มันตำแหน่งสามเหลี่ยมด้วยเลยนั่งคิดหนักเลย แต่ตามศึกษามาเลข ห้าหลักแสนนี้ผมก็พูดว่าผมชอบห้าหลักแสนนะงวดเมื่อกี้
ใช่แต่ไม่เขียนนะ
ไม่เขียนแต่ก็เขียนไว้กันนี้อยู่แต่ว่าเราบอกไปแล้วล่ะ เป็นห้าอยู่ตัวหลักแสน แต่เป็นห้าเจ็ดเก้าเนาะ
ใช่ครับ
จะผิดแต้มผิดตัวละ <laughs> นะครับ น่าน่าจะจะไม่ยากเนาะตัวเลขไม่ยากแต่เพียงเราจะเอาตัวไหน center แค่นั้นละ คืออันนี้สองชิ้นอันนี้ นี้สามชิ้น อันนี้สี่สองสามสี่ อันนี้ศูนย์ ก็ไม่รู้จะจับอะไรคำว่า มือนี่การเห็นมือจับนู่นจับนี่ก็น่าจะมีเป็นเลขห้าอีก ซึ่งมันมีที่มาถึงพูดทำไมต้องเป็นห้าเออ พูดง่ายสองสาม ไหนจ๊ะ โอ้สองสามสี่ห้าเอา สองสามสี่ห้า แล้วก็ศูนย์ อีกตัวหนึ่งน่าจะเอามาจากแกะมาจากง่ายๆเลยเอาแบบเกาะเกร็ดใช่ไหมเก้าคือมันมีเหมือนปั้นบัวบัวบัวสองตัวเนาะ น่าจะโจทย์มีแค่นี้อาจารย์แม่ตัวเลขนะ ใครจะไปจับยังไงวาง center ยังไงว่าไปก่อนแต่ ชั่วโมงนี้ผมยังไม่วางเอากลุ่มนี้ทำอะไรแบบนี้ เทคนิคก็มีแค่นั้น นะครับเมื่อในเบื้องต้นก็จับไปก่อนนะใคร ยากไหมงวดนี้ถามว่ายากไหม ผมไม่ซีเรียส ผมไม่ซีเรียสงวดนี้ ผมไม่คิดหนัก ไม่คิดแต่ว่าพยายาม กระชับนิดหน่อย นั่งเพราะว่าผมเห็นตัวเลขแล้วผมก็ไม่คิดอะไรเลยแบบนี้
ครับ
ผมก็ คิดไว้เออถ้าเขามาอย่างนี้ ถ้าเขามาออกอย่างนี้หวยตัวต่อไปคือแบบนี้ แล้วพอดีรูปออกมาบังเอิญมันเข้ากันพอดีก็เลยจบไม่ต้องไม่ต้องไปคิดอะไรมาก
ครับ
ถามว่ายากไหมไม่รู้แต่ว่าไม่คิดอะไรมากวันนี้ แต่ว่าเดี๋ยวขอขอ center ขอวาง center ก่อน
หวยออกวันอาทิตย์นะลุง
ชอบเลขเก้า แต่ไม่รู้ยังไงเราไล่ไปมันไปเจอเจ็ดสามสี่ซึ่งชอบอยู่หนึ่งสามสี่เจ็ดสามสี่ก็ชอบ มันไปเป็นหมุนสองครั้งอ่ะ
ครับ
ก็ถือว่าตำแหน่งเขาตรงนะตรงมาก สำหรับคนที่ได้เจ็ดสามสี่ก็ถือว่าโชคดีอ่ะ เพราะว่าตำแหน่งมันบังคับอ่ะ เพียงแต่หลบเรานิดหน่อย
ครับ
แต่กลุ่มของเรามันได้หมดเพราะว่า ดูลักษณะการพาดเลขสีแดงไปถ้าไล่จริงๆอ่ะ มันเป็นลักษณะเลขบวกกันนะ นะสเต็ปสุดท้าย สองหลักแสนครั้งสุดท้ายเขามาออกโซนนี้ แล้วก็ไปเชื่อมกับโซนนี้ พอเอิญเราไปดันนี่เจ็ดสามสี่ก็ได้ที่ผมว่าเก้าสามสี่ก็ได้ หรืออะไรศูนย์สามสี่มันก็มีเก้าสามอะไรด้วยตัวนี้ โซนเขาวิ่งเขาก็มาออกแถบนี้ที่ผมชี้พอดี เอฟ ซี ไปเจอผมชี้งี้เขาก็เลยไปจัดการตัวนี้ซะก็เลยเต็มเต็มอ่ะ
ครับ
ถือว่าเป็นบุญเขาอ่ะนี่ก็ชี้ตรงนี้อ่ะ
ครับ
ถ้าปลายมือมันก็อยู่ตรงนี้พอดีเห็นไหม มันแปลก
อืม
มันแปลกนะไม่รู้ไปชี้ยังไงมันไปฟุก
แต่งวดนี้ก็เดี๋ยวจะให้ลุงชี้
มันแปลก องอ่างกับเลขศูนย์นะ
อ๋อ
มันมีปัญหาตัวเลขตัวนี้ละ
โอ่งอ่าง
ถ้าตามรูปภาพเขามาบนนี่ปัญหาใหญ่
บัว แล้วก็รูปอะไรโอ่งอ่างนะ
แต่ถ้าศูนย์อยู่ล่างโนพอมแพมประมาณนี้ นี่ มันมีปัญหากับแก้วใบนี้ เขาจะอยู่บนหรืออยู่ล่าง เราต้องเจาะให้แน่นก่อนว่ามันจะเป็นอะไรแล้วก็มันจะ เบื้องต้นนี่ปกตินะถ้าศูนย์อยู่บนก็วาง center ได้เลย นะ อาจจะศูนย์อยู่หลักสิบก็จบไปเลยว่ากลุ่มไหนเขาจะมาแล้วก็ตัวล่างเราก็รู้แล้ว ว่าอยู่กลุ่มไหนแล้วเพียงจับคู่ให้ถูกแค่นั้นล่ะ สุดยอด ยากลุงถ้าอยู่ล่างง่ายนะผมบอกไปนี่ นะครับ แล้วก็ นี่แหละ มันมีโคสองอ่างน่าจะเป็นเลขเบิ้ล เกาะเกร็ดก็น่าจะเป็นเลขเบิ้ลอาจจะมีเลขคู่มาแทรกนี่เราก็เดาไปตามรูปภาพตามชื่อชุมชนเฉยๆนะครับแต่ว่ารูปขนมนี่เด่นมาก กับรูปไอ้นี่ละเครื่องปั้นดินเผาที่เป็นรูปกลมๆนี่เด่นมาก วัดกันว่า เอาง่ายๆว่าศูนย์จะอยู่บนอยู่ล่างหรือจะหายแบบนี้ เออมีอะไรอีกหรือเปล่า โอ้เลขหน้าก็เข้า อยู่ในอาจารย์แม่หนึ่งเก้าสี่กับเจ็ดสามสี่เออมันถือว่าฟุกอ่ะ
อย่าพูดเลยมันเจ็บใจ
จะไปพูดเลยอดีต
พอแล้ว
รู้กันว่าถูกไม่ถูกก็รู้กัน
มันช้ำ มันช้ำใจอ่ะ
ว่าอาจจะเป็น ถ้าไม่เอาเก้าก็ใส่ก็ต้องเอาหนึ่งใส่วันนี้หนึ่งกับเจ็ดมันตัวเดียวกันนี่
ขนมไทยเขาทำขนมไทย
นะขนมไทยเนาะ
นี่ ใช่เป็นขนมไทยนี่ตัวนี้จ่ามงกุฎ
อืมจ่ามงกุฎ
ตัวนี้ดอกจันใช่
อืม
ตัวนี้ขนมเปี๊ยะ
อันนั้นภาพสีอืม
ขนมเปี๊ยะ
ใช่
ขนมจ่ามงกุฎ
ใช่
อืม
มีแต่ขนมในราชวังราชวังเลยจ้ะ
โอ้นานแท้โอ้ใจร้อนละ ไม่นานหรอกงวดที่แล้วเราก็หลายวันเนาะ
ตัวนี้โค
มันมันที่เราจะเขียนมันไม่ใช่เรื่องง่ายเนอะเพราะว่าหนึ่ง
ตัวนี้ ชุมชนโอ่งอ่างคือชุมชนเครื่องปั้นดินเผาที่เราไป
คือเราอยากรู้จริงว่าเออตัวนี้คือตัวนี้ก่อนว่า
ที่มันมีถ้วยกาแฟ
น่าจะอยู่ประมาณนี้ก่อน บางครั้งเราเราไปเขียนเสร็จปั๊บเรามาหาเจอทีหลังมันจะกลายเป็นลักษณะ คำพูดเราจะไม่ ไม่ ไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะเราเราจะเป็นการลักษณะโลเลเกินไปอ่ะ
ใช่
เลยผมว่าขอให้ผมหยุดในการค้นหาปั๊บผมจะเขียนให้ดีกว่ามันค่อนข้างจะแบบมั่นคงมากกว่านะแบบนี้เหตุผลของผมเนอะ
ครับ
นานไม่นานไม่เกี่ยวนะเวลาคนจะถูกยังไงก็ถูกอ่ะอยู่ประมาณนี้
อ่า
นะเชื่อเชื่อมั่นประมาณนี้ หรือมาหนึ่งตัว แล้วหลักแสนเขาจะมาหรือเปล่านี่วิเคราะห์ให้ฟังเนาะ แต่ตาม ตามที่ผมรู้มาตามที่ผมนั่งคำนวณดู หลักแสนมีโอกาสที่จะมา ถ้าหลักแสนให้ให้ข้อคิดบอกอย่างนี้ โอ้แต่ว่า หลักแสนกับหลักร้อยเหมือนกันนะนี่
ครับ
มันให้แนวคิดอย่างนี้ เออบางครั้งก็หวยงวดนี้อาจจะโจทย์ง่ายเลยอะนะ
เมื่อกี้เขาใช้เลขใช้เลขแค่สามตัวเอง
ก็ก็ผมบอกว่า เห็นแอดชัดบอกว่า ลุงคิดว่าศูนย์จะมาไหมผมบอกว่ามันมาสามตัวแล้วเปอร์เซ็นต์ไม่มา
อืม
ให้ดูอีกรอบมา เก้าสามตัวผมบอกว่าเก้ามีโอกาสไม่มาช่วงนี้
ตอนนั้นเราไล่ให้ดูเลย
นี่ไล่ดูงวดเมื่อกี้งวดที่ออกตัวนี้เสร็จเราก็มาวิเคราะห์ว่า เลขหนึ่งสามตัวน่ะ
จะมาไหม
หนึ่งไม่มาเห็นไหม เมื่อกี้ศูนย์สามตัวเราบอกว่าไม่มา
ใช่
มาไหม
ถ้ามาก็ไปหลักหลักหมื่นหลักแสน
มาก็ไปอยู่หลัก หลักหมื่นหลักแสนเห็นไหมเป็นเป็นลักษณะนี้หวย ว่า
แล้วงวดนี้ห้าสามตัวไหมโอ้ย
ไม่มี
ห้าสองตัวสามสองตัว
นะกะนี่แหละมันเป็นปัญหา
อืม
เขาไม่ได้ให้มาสามตัวมันมีโอกาสที่จะดึงตัวเก่ามาตัวหนึ่งหรือจะมาสองตัว
หรือว่า
หรือจะเล่นมุกง่ายๆดึงตัวเก่าออกตัวหนึ่ง
เจียวเข้าไปเลย
เอาตัวใหม่เสียไปอีกตัวหนึ่งคือจบ
ก็เป็นไปได้
นี่อยู่ประมาณนี้เบื้องต้น แต่ผมเดาไว้อยู่มีตัวหนึ่งน่าจะมาตัวเก่าตัวเก่าน่าจะมาตัวหนึ่งเอาเบื้องต้นให้
ครับ อ่ะ ให้การบ้านไปดูก่อน
ตัวเก่ามาตัวหนึ่ง
อืม